สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับแจ็คหัดส่องนะครับผม EP ที่2นะครับวันนี้เราจะมา unbox แกะกล่องนะครับรับพระเข้า ช่องนิดนึงนะครับผมวันนี้ ของมาตั้งแต่บ่าย 3แล้วนะครับของเมื่อวานเนาะแต่ว่า วันนี้เรามาทำคลิป unbox กันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว เริ่มแกะกันเลยนะครับผม เรามาดูกันว่าข้างในจะมีพระอะไรบ้างนะครับ นี่ครับองค์แรกนะครับผมเดี๋ยววางไว้ก่อน ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นกล่องใหญ่กล่องนี้เลยนะครับ เรามาดูกันว่ากล่องใหญ่มีอะไรนะครับผม โอ้ แพ็คมาค่อนข้างจะแน่นหนาเลยนะครับผม โอเค นี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นอะไรนะฮะ พร้อมกล่องนะครับผมกับซองแดงนะครับ แล้วก็จะมีพระอีก2องค์นะครับผมเราจะมาดูกันว่าเป็นพระอะไรนะครับ ของแถมคือเยอะมากครับผมดู นี่ครับได้ ธนบัตร เศรษฐีแสนล้านนะครับผม แบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยว ผมจะมาทำคลิปลงรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผม ต่อจากคลิปนี้เลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีพระอะไรบ้างนะครับผม ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับแจ็คหัดส่องนะครับ EP ที่2นะครับผม EP นี้นะครับจะเป็น EP Unbox แกะกล่องนะครับผมก็ อัปเดตนิดหน่อยนะครับว่ามีของเข้ามาที่ช่องแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมีเป็น เหรียญโล่หนุมานนะครับผมออกวัดหนองแขมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ผิวไฟนะครับผม เนื้อผิวไฟ ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อกลวยนะครับผมแล้วก็จะมียันนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะครับชุตินโรนะครับผม วัดโคสิตารามนะครับข้างหน้าจะเขียนแต่ว่าออกวัดหนองแขมนะครับผม ไม่ได้ออกวัดโคสิตารามบ้านแคนะครับ ข้างหลังจะเป็น หลังยันหนุมานนะครับผม เห็นกันหรือเปล่าครับ หลังยันหนุมานนะครับ จะมีตอกโค้ดใต้เท้าหนุมานอยู่นะครับผม เหรียญนี้จะออกปี62นะครับผม สวยๆเลยนะครับผม บล็อกนิยมนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันอยู่นะครับผมรับประกันพระแท้ตามหลักสากลนะครับผม องค์นี้ผมเปิดอยู่550รวมส่งนะครับผม550รวมส่ง ใครสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือผมจะทิ้ง Line ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม องค์ถัดมานะครับผม องค์ถัดมา ก็เหรียญโล่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นกระไหล่ทองนะครับผมออกวัดหนองแขมนะครับ นี่เลยนะครับผม กระไหล่ทองเดิมๆนะครับผมไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นหลวงพ่อกลวยนั่งขัดสมาธินะครับนั่งสมาธิอยู่นะครับด้านข้างก็จะมียันสองข้างเลย จะเห็นว่าฟอนต์ตัวหนังสือนะครับหลวงพ่อกลวยชุตินโรวัดโคสิตารามเนี่ยจะเด่นชัดมากๆเลยนะครับผม นี่เลยครับกระไหลทองเดิมๆนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะครับผม แล้วก็จะมี ตอกรหัสนะครับอยู่ใต้หนุมานเหมือนกันนะครับผม ครับ เดิมๆเลยนะครับผม องค์นี้เปิดอยู่ที่650รวมส่งนะครับผม เนื้อกระไหลทองนะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ส่วนองค์ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จสมอเก้านะครับหลวงพ่อกวยชุตินโรนะครับ สมเด็จองค์นี้นะครับผมจะออกวัดหนองตาแก้วนะครับผม จังหวัดสุพรรณนะครับไม่ได้ออกวัดโคสิตนะ อาจจะเปิดให้ชมกันนะครับผม นี่ครับยังอยู่ในซีนเลยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม กล้องยังไม่จับนะ กล้องจับละ นี่ครับด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับผมพ.ศ. 25เดี๋ยวนะฮะ โอ้ มองไม่ชัดเลยนะฮะ ข้างหลังเนี่ยจะเขียนว่า สมเด็จใบสมอเก้านะครับรุ่น2นะครับผม วัดหนองตะแก้วนะครับผมพ.ศ. 2557นะฮะ องค์นี้ผมยังไม่เปิด แบ่งปันนะครับผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับผม ครับเดี๋ยวไปองค์ถัดไปเลยดีกว่าครับกล้องไม่ค่อยจับเลยองค์นี้ สงสัย หลวงพ่ออยากอยู่กับผมนะ <laughs> เลยไม่ค่อยจับเลยไม่อยากให้เห็นความสวยงามเท่าไหร่ อ่ะโอเคครับ ถัดไปนะครับ ผมได้มา องค์นี้พระเอกของงานของ EP นี้เลยนะครับผม หลวงพ่อกวยชุตินโรนะครับ เหรียญโล่หลวงพ่อกวยนะครับผมปี65เหรียญนี้ ออกจากวัดมานะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมปี65นี่ครับ สวยๆกระไหลทองถูขึ้นกล้องมากเลยนะครับผม กรอบเป็นกรอบเงินแท้นะครับผมไม่ลอกไม่ดำนะครับ ข้างหลังเป็นยันหนุมานนะครับผม นี่ ผิวอัดทรายนะครับผมผิว สวยๆเลยนะครับผมยังไม่ผ่านการใช้นะฮะ กล่องก็ยังอยู่นะครับผมแต่ว่ากล่องมีปัญหานิดนึงครับ องค์นี้ถ้าใครสนใจนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้เช่าบูชาได้นะครับราคา 3,500 นะครับผมรวมส่งนะครับผมส่งฟรี EMS ให้เลยนะครับ ที่ตั้งราคาสูงนี้ไม่ได้หวังว่าจะปล่อยออกนะครับคือผมก็อยากเก็บไว้ใส่เองนะครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับเดิมๆเลยนะครับผม งามมากเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ ปฏิทินหลวงพ่อกวยมาฉบับหนึ่งนะครับมาแผ่น ใหญ่ๆเลยยังไม่อัดเข้ากรอบเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะแบ่งปันนะฮะ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครสนใจองค์ไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม ถ้ายังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ